นึ่งไก่โอ้พี่น้องหนึ่งขาไก่หนึ่งเล่านี่แหละหนึ่งเล่าไปบ้านห้องนี่แหละหนึ่งไก่ใส่ข้างในพร้อม อืม อืม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับอาหำแหล่เช่นเคย สวัสดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันแม่ที่ผ่านพ้นมาเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะสิบสองสิงหากะขออวยพรให้แม่ทั่วประเทศจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องเนาะเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณแม่ทุกคนเลย เอามื้อนี้อาหำแหล่ก็มาพร้อมแหล่คือเก่าแล้วพี่น้องกินข้าวพี่น้องเบิ่งคือเก่าครับแล้วก็ได้ มามามื้อนี้ได้ยังไงมากินมาตีพี่น้องมามามาลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งรอชมรอติดตามพี่น้อง เบิ่งกันรถ วันนี้ได้นึ่งไก่ โอ้พี่น้อง หนึ่งขาไก่ หนึ่งเล่าวนี่แหละหนึ่งเล่าวแบบบ้านเฮานี่แหละ หนึ่งไก่ใส่เครื่องในพร้อม ว้าวมา มาพี่น้องมามา โอ้หนึ่งไก่มันมาได้เป็นกระทะเลย มามาพี่น้องมา บอกลายใหญ่ห้างเนาะจัดไป บอกลายใหญ่ห้างเลยผม กินเลยเด้ กินเข่าเลยมากินเข่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยก่อนอื่นกะ จังใดก็ขอ แบ่งเจ้าที่เจ้าทางมากินน้ำ เดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย จังใดก็ได้มามามาพี่น้องมา น้ำจิ้มก็มีน้ำพริก พี่น้อง ใส่สิเลยเอาน้ำจิ้มนี่ใส่พี่รส <laughs> ยังคักมามามาโอ้คำยังไงมั้งโอ้ เส้นพริกเนาะโอ้โหล่ะ อืม คือไง อืม มันก็ หนึ่งเป็นคาเป็นคาเลยเพื่อน เอาทีเลยพี่น้อง อืม โอ้ อืม พอดีฝนเบย เนาะ มีโอกาสเลยฝนง่ายก็มากกินเขาเลย อืม โอ้ อืมคือไง คุยก็ เจ้า อืม อืม น้ำพริกนะ สุดยอด บรรยากาศดี ฝนตกเขาเขาฝนตกเขาก็เศร้าพี่น้อง แต่ก็ยังคุ้มอยู่ อืม เสียงปลาบอนอืม ปลาคอครับพี่น้อง สงสัยเป็นห่าวใส่ฝน ปลาคอ คือพอตะกี้ ใส่เบ็ดปลาดุก ตอนหน่อยครับพี่น้อง เนื้อที่ก็เดือนนี่แหล้ว ใส่เบ็ดเรียบเพื่อน ใส่กลางเว้นนี่แหละพี่น้องแต่หน่อยวะ บรรยากาศดีครับ นี่ คักคัก เครื่องในนี่พี่น้อง เผือกเจียว ล่ะ อืม เสื้อผักกรอบ คุยเอา คุยเจียว พูดถึงเราอ่ะ อืม บรรยากาศดีครับพี่น้อง ข้างหลังเอาแล้ว เมฆตั้งเข้า <laughs> โอ้ยเจ๋วไหม สุดยอด ตับ สุดยอด โห สุดแรงวะ แค่ โอ้โห นัวครับ โอ้ยแขนพี่น้อง คุยเจ้า ครับครับ อืมอืม อืมแซ่บครับเจ้าแม่ น้ำพริกเหลือมันแซ่บเลย โอ้ฝนจะจัดมันเลยพี่น้องเลย เริ่มลงไปแล้ว <laughs> ฝนได้ดากมาแล้ว โอ้ คักเลยว่ะ ไกลไหม จิ้มลงสิรถ <laughs> ไม่พี่น้อง อืม อืม ครับครับ เฮ้ยเอา ขวดน้ำพริก อืม จะเปื้อนเลยพี่น้อง จะเปื้อนจักหน่อยนึง โอ้ย เดี๋ยวน้องไก่มือนี่โอ้คัก สุดยอดเลย ที่เด็ดหนึ่งพี่น้อง น้ำจิ้ม รสเด็ดเลย อืม โห ลองมึงพี่น้องเอ้ย นึกจื้อ น้องพี่น้อง หอม เสียดายหอม เอากินหอมบ่ <coughs> สุดยอด โอ้ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เอา แซ่บละสุดยอดเลย <laughs> คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไปสมีด้วยพี่น้องเด้อคอมเมนต์พ่อคลิปอามแหลกกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาให้อามแหลเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไปสมีคลิปหน้าจังว่ากันใหม่สวัสดีครับ <laughs> แซ่บ